วัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านชานมอมไข่นะคะ
มามาอุดหนุนได้
พี่คะเอานมเย็นแก้วหนึ่งจ้า นี่นะคะทางร้าน มากมายหลายเมนูนะคะ แก้วยาวซ่า ใช่ค่ะ มีเนี่ยจ๋าน่ากินทุกเมนูเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมทุกคน ชาเย็นชาเขียว ชาไต้หวันโกโก้นมเย็นจ้า นี่นะคะแม่ค้านะจ๊ะ
แม่ค้าสวยหรือเปล่า ถ่ายรูปให้ฉันสวยได้ทุกรูปนะ ได้หลีได้ถ่าย
<laughs> อย่าไปโฟกัสข้างหลังนะคะ
ล่าสุดซูมมา
อย่าไปโฟกัสเขาค่ะ โฟกัสแค่แม่ค้าพอเนาะ ร้านอยู่บึงแก่นนครนะจ๊ะ นี่จ้ะ ไข่มุกบุฟเฟ่ได้เลย นี่สารนมเย็น นี่ น่ากินไหม ค่ะ